วันนี้จอยอยู่ที่บ้านบนเนินอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จอยจะพาเพื่อนๆไปตามล่าหาปลาขี้เกงหรือบางคนเรียกว่าปลาขี้ตังค่ะ แต่วันนี้ไม่ใช้วิธีการตกนะคะ เราจะใช้วิธีการงมโดยการใช้มือลงไปคว้าไปหาในน้ำค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะว่าวันนี้เราได้ปลาขี้เกงหรือว่าปลาขี้ตังมั่งไหมค่ะ สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะเสียงเจวเจวมาแต่ไกลค่ะ วันนี้จอยจะพาเพื่อนๆไปออกทะเลค่ะ จะพาทุกคนไปตามลาห้าปลาขี้เกงหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะเรียกว่าปลาขี้ตังค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้วิธีการงมกับทุกคนเนอะตัวแรกที่แต่คิดว่าได้มาเรียบร้อยแล้วตัวเดียวแม่ให้แม่เท้าฟ้ามือคิดว่าใหญ่ว่าฝ่ามือละมันตัวใหญ่มากๆปลาชนิดนี้จะมีลักษณะตัวรีรีแล้วก็ตัวแบนค่ะและที่สำคัญจะมีลายจุดสีดำๆตามลำตัวมักพบได้ตามน้ำเค็มทั่วๆไปค่ะ วิธีการหาปลาขี้เกงหรือว่าปลาขี้ตังจะมีหลายวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถอดแห่ดักอวนหรือว่าวางไส้แต่วิธีการหาของเราวันนี้นั่นก็คือการงมโดยมือค่ะเพื่อนๆสำหรับเป้าหมายที่เราจะหาวันนี้นั่นก็คือบริเวณไม้ไผ่ที่ปักกันคลื่นค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าจุดนี้ปลาขี้เกงจะมาชอบอยู่มากๆ เพราะว่ามันจะมีไม้ไผ่ปักอยู่เยอะๆ แล้วมันจะมาคลอเคลียอยู่ตามลำต้นของไผ่แล้วที่นี่เราก็ใช้มืองมไปเรื่อยๆ ตามซอกไม้ไผ่ที่ว่าเขาปักไว้ไต่ไปเรื่อยๆไม่รอช้าเราก็ได้ปลาขี้เกงแล้วค่ะสิ่งสำคัญในการออกทะเลไปหาปลาขี้เกงนะคะ ต้องเป็นเวลาช่วงน้ำทะเลลดเท่านั้น และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการสาดน้ำเพื่อที่จะช่วยให้น้ำมีความข้นน้ำขุ่นแล้วทีนี้ปลาก็จะรู้สึกไม่ระแวงจะกบอยู่กับไม้ไผ่แบบนิ่งๆแต่ถ้าเกิดว่าน้ำใสมากๆปลาจะไม่อยู่นิ่งกับเพื่อนๆมันจะแห่มันจะว่ายผักเดียวไม่อยู่กับทีแต่ถ้าน้ำข้นปลาจะอยู่นิ่งๆอยู่กับไม้ไผ่นี่แหละเพราะฉะนั้นจะทำให้งมง่าย สำหรับการงมปลาขี้เกงถือว่าต้องใช้ฝีมือในการงมหามากๆค่ะ และต้องใช้ความชำนาญ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แปลกแทบจะหาไม่ได้แล้วในสมัยนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งในการงมปลาขี้เกงนั่นก็คือต้องระมัดระวังเงี่ยงของปลาค่ะ เพราะว่าปลาชนิดนี้จะมีพิษอยู่บริเวณปลายเงี่ยงของปลา จะทำให้ถ้าเกิดว่าโดนแทงหรือว่าโดนทิ่มจะมีความเจ็บปวดค่ะ เพราะฉะนั้นในการงมปลาขี้เกงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วทุกคน พายุกำลังมา เราต้องรีบเข้าบ้านค่ะ และในระหว่างที่เรากำลังงมหาปลาอยู่ๆ ก็มีเมฆมืดครึ้มมาพอดี นั่นก็คือพายุ ไม่รอช้ารีบเข้าบ้านเพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วนี่ก็คือปลาขี้เกงที่เราไปงมหาวันนี้ พอมาถึงบ้านแล้วเราต้องมาทำการคัดไส้ค่ะ จะมีทั้งไส้ใหญ่ ไส้กลาง ไส้เล็ก แล้วแต่ขนาดของปลาค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ว่าอยากได้ขี้เกงแบบสดๆ พันนี้ขึ้นจากทะเลนะคะ เดี๋ยวจอยจะปักหมุดไว้ให้ รับประกันว่าของพี่จอยเนี่ยสดจริงๆ คือคนที่ไปหาวันนี้ชื่อว่าพี่จอยนะคะ ก็คือชื่อเหมือนกันเลยกับฉันนั้น <laughs> ชื่อเดียวกันเลยแม่ หลังจากที่เราได้ปลาขี้เกงมาแล้วไม่รอช้าค่ะ ตั้งเครื่องแกงส้มให้น้ำแกงเดือดปุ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 ด แล้วใส่ปลาขี้เกงที่ไข่แม่เอ้ยแม่ได้แรงอกเต็มท้องไปเลย หลังจากใส่ปลาไปแล้ว เพิ่มน้ำส้มนาวสักอิด ชิมให้มันได้รสชาติหรอย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แกงส้มปลาขี้เกง วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จอยและครอบครัวมากๆ ค่ะ ที่ได้อนุญาตให้จอยติดเรือไปหาปลาขี้เกงกัน และที่สำคัญถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่ว่าสุดยอดมากๆ ค่ะ